สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube THA Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันนะครับเมื่อวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2565 ที่ศาลอาญาถนนรัชดาภิเษกนั้นเนี่ยครับ นายปาฏิหาริย์ซึ่งเป็นชาวจังหวัดนนทบุรีอายุ 25 ปีเดินทางไปรายงานตัวต่อศาลตามสัญญาประกันในชั้นฝากขังคดีที่เขาถูกออกหมายจับโดยถูกกล่าวหาว่าหมิ่นประมาทพระมหากษัตริย์ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 แล้วก็นำเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ซึ่งข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงตามพรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 วงเล็บ 3 เหตุแสดงความคิดเห็นบน Facebook ของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเกี่ยวกับข่าวลือเรื่องอาการประชวรของในหลวงรัชกาลที่ 10 พนักงานอัยการสำนักงานอัยการพิเศษฝ่ายคดีอาญา 4 ยื่นฟ้องคดีแล้วตั้งแต่เมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2565 ในฐานความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 112 และก็พรบคอมพิวเตอร์มาตรา 14 หลังทนายความยื่นคำร้องขอปล่อยตัวชั่วคราวปาฏิหาริย์ระหว่างพิจารณาคดีศาลมีคำสั่งอนุญาตโดยให้ใช้หลักทรัพย์ประกันชั้นสอบสวนเป็นจำนวนเงิน 100,000 บาทพร้อมทั้งกำหนดวันนัดตรวจพยานหลักฐานในวันที่ 11 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา อานนท์ประการรัฐ พนักงานอัยการบรรยายคำฟ้องโดยเกริ่นว่าขณะเกิดเหตุประเทศไทยมีการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุขและพระเจ้าอยู่หัวองค์ปัจจุบันเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่ 10 ซึ่งตามรัฐธรรมนูญ 2560 มาตรา 6 พระมหากษัตริย์ดำรงอยู่ในฐานะอันเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะล่วงละเมิดไม่ได้ พฤติการในคดีคำฟ้องได้บรรยายโดยสรุปว่าเมื่อวันที่ 12 พฤษภาคม 2564 ผู้ใช้บัญชี Facebook ชื่อว่าสมศักดิ์เจียมธีรสกุลโพสต์ข้อความที่มีข่าวลือวชิราลงกรณ์ป่วยอยู่ศิริราชมีใครยืนยันข่าวนี้ได้บ้างโดยมีการตั้งค่าข้อความเป็นสาธารณะต่อมาจำเลยได้ไปแสดงความคิดเห็นได้โพสต์ดังกล่าวในรูปภาพของในหลวงรัชกาลที่ 10 พร้อมข้อความประกอบและมีการตั้งค่าข้อความแสดงความคิดเห็นเป็นสาธารณะเพื่อประชาชนและบุคคลทั่วไปพบเห็นข้อความและก็รูปภาพดังกล่าว พนักงานอัยการระบุว่าข้อความดังกล่าวเป็นข้อมูลคอมพิวเตอร์อันเป็นความผิดเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรทำให้ประชาชนและบุคคลทั่วไปที่ได้พบเห็นเข้าใจว่าเป็นการสาปแช่งในหลวงรัชกาลที่ 10 ทรงเป็นบุคคลไม่ดีหากสวรรคตคนในประเทศจะอยู่รอดกันหมดอันเป็นการดูหมิ่นเหยียดหยามแสดงความอาฆาตมาตร้ายพระมหากษัตริย์ที่ทรงเป็นประมุขโดยประการที่น่าจะทำให้พระมหากษัตริย์ถูกดูหมิ่นเกลียดชัง รวมถึงเป็นการปลุกปั่นให้ประชาชนเข้าใจผิดและจูงใจให้ต่อต้านสถาบันพระมหากษัตริย์จนอาจนำมาซึ่งความเกลียดชังก่อให้เกิดความปั่นป่วนหรือว่าความกระด้างกระเดื่องในหมู่ประชาชนถึงขนาดออกมาละเมิดกฎหมายนะครับอัยการก็คัดค้านการปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างการพิจารณาคดีในท้ายคำฟ้องโดยบอกว่าเนื่องจากเป็นคดีที่มีอัตราโทษสูงและเป็นคดีความเกี่ยวกับความมั่นคงแห่งราชอาณาจักรพร้อมทั้งขอให้ศาลมีคำสั่งริบโทรศัพท์มือถือของจำเลยซึ่งถูกตำรวจยึดเป็นของกลางในระหว่างการถูกจับกุมด้วย จากการติดตามของศูนย์ทนายความเนี่ยนะครับก็บอกว่า คดีของปาฏิหาริย์นั้นเนี่ยยังมีคดีมาตรา 112 อีก อย่างน้อย 3 คดีที่พบว่าเหตุแห่งการกล่าวหาเกิดจากการเข้าไปแสดงความคิดเห็นใน Facebook ลักษณะดังกล่าวของนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลนะครับ แล้วก็มีคดีของนันนะครับแล้วก็คดีของภูแล้วก็มีคดีของลัคนาทั้งหมดถูกดำเนินคดีที่บก.ปท.เช่นกันนะครับนี่ฮะนายสมศักดิ์เจียมธีรสกุลเป็นคนโพสต์แต่ว่าคนที่ไปคอมเมนต์นั้นก็โดนดำเนินคดีกันไปตามๆกันนะเพราะว่าไปเข้าข่ายความผิดมาตรา 112 นี่ก็เป็นอีกคนหนึ่งครับที่กระทำเข้าข่ายผิดเนี่ยนะครับมาตรา 112 แล้วก็ผิดพรบคอมพิวเตอร์ก็ถูกแจ้งความดำเนินคดีกันไปครับ